กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายผู้ร่ำรวยผู้หนึ่งอาศัยอยู่ เขามีลูกสาววัยเยาว์3 คน ลูกสาว2 คนเป็นคนเย่อหยิ่งและปากคอเราะร้าย ส่วนอีกคนมีจิตใจดีงามและขยันขันแข็งมาก สาวน้อยผู้มีจิตใจดีงามผู้นี้มีชื่อว่าโฉมงาม วันหนึ่ง ชายผู้ร่ำรวยได้รับข่าวว่าเรือสำเภาของเขาหายสาบสูญไปกับพายุ เขาจึงบอกกับลูกสาวทั้งสามว่าอุบัติเหตุนี้ทำให้พวกเขาสูญเสียความร่ำรวยมั่งคั่งไป โฉมงามเศร้าใจกับสถานการณ์ของพ่อและพยายามปลอบใจพ่อ ในขณะเดียวกัน ลูกสาวอีก2 คนก็เอาแต่บ่นทั้งวันทั้งคืน วันหนึ่งพ่อได้รับข่าวว่าเรือลำหนึ่งที่สูญหายไปกลับมายังท่าเรือแล้ว
ลูกๆ ถ้าเรือของพ่อยังอยู่ดีแล้วก็ พ่อจะเอาของขวัญกลับมาฝากลูกนะ ไหนบอกสิว่าอยากได้อะไร
แหวนเพชรทับทิม
แหวนเพชรทับทิมสร้อยข้อมือทองคำ
สร้อยข้อมือทองคำ
แล้วหนูล่ะโฉมงาม
แค่กุหลาบดอกเดียวก็พอค่ะพ่อ
หลังจากการเดินทางอันยาวนาน พ่อก็เดินทางมาถึงท่าเรือ และเห็นสภาพปรักหักพังของเรือ เขารู้สึกเศร้ามาก ในขณะเดินกลับบ้าน เขาผ่านป่าที่มืดมิดและเหน็บหนาว บนท้องฟ้าเกิดสายฟ้าฟาด ลมกันโชกแรงเกือบทำให้ต้นไม้ล้มลง เขารู้สึกหวาดกลัวและหนาวสั่นไปหมด จนเขารู้สึกว่าควรหยุดพัก แต่ณตอนนั้นเอง เขาก็เห็นปราสาทหลังใหญ่ตระการตา เขาจึงเดินเข้าไปในปราสาท
นี่ มีใครอยู่ไหม
ไม่มีใครอยู่เลย แต่ถึงอย่างนั้นด้านในปราสาทกลับอบอุ่นและจุดไฟสว่างไสว แถมบนโต๊ะอาหารก็มีอาหารน่าทานมากมายวางอยู่เต็มไปหมด เมื่อชายหนุ่มผู้น่าสงสารเห็นอาหาร เขาก็อดใจไม่ไหวและทานอาหารเหล่านั้นจนหมด ในขณะที่เขากำลังเดินไปเดินมาอยู่ในปราสาท เขาก็เห็นห้องนอนห้องหนึ่งว่างอยู่ เขาจึงเดินเข้าไปข้างในและนอนหลับอย่างสบายใจ เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเขาตื่นขึ้น เขาพบเสื้อผ้าชุดใหม่วางไว้ใกล้ๆ
ปราสาทนี้เป็นของนางฟ้าแน่เลย ข้าอยากขอบคุณนางจริงๆ
ในขณะที่เขากำลังจะออกจากปราสาท เขาก็สังเกตเห็นดอกกุหลาบในสวน
ข้าซื้อของขวัญแพงๆให้ลูกไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็เอากุหลาบดอกนี้ไปฝากโฉมงามได้
ชายผู้นี้เด็ดดอกกุหลาบออกมาหนึ่งดอก ทันใดนั้นเอง เกิดเสียงคำรามดังกึกก้อง อสุรกายน่าเกลียดน่ากลัวปรากฏตัวขึ้นด้านหลังต้นไม้ทำเอาชายผู้นั้นหวาดกลัวเป็นอย่างมาก
ข้าให้อาหารแก่เจ้าให้ที่หลับนอนสะดวกสบายแก่ใจ แล้วเจ้ายังจะเด็ดดอกกุหลาบข้าอีกหรือ นี่คือการตอบแทนของเจ้าใช่ไหม ขออภัยด้วยขอรับข้าเพียงอยากนำดอกกุหลาบนี้ไปฝากลูกสาว เจ้าต้องได้รับบทลงโทษสำหรับการกระทำของตนเองจงนำคนแรกที่เจ้าเจอระหว่างทางกลับบ้านมาพบข้าไม่เช่นนั้นข้าจะจับเจ้าแล้วขังไว้ชั่วชีวิต
ชายผู้นั้นจากไปอย่างเศร้าสร้อย เขาไม่พบผู้ใดเลยระหว่างทางกลับบ้าน และเห็นว่าโฉมงามเป็นผู้เดียวที่รอเขากลับมา เมื่อเขากลับถึงบ้านและสบตากันพ่อก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เธอฟัง รวมถึงความต้องการของอสูรด้วย เมื่อได้ยินดังนี้ พี่สาวทั้งสองก็โกรธโฉมงามเป็นอย่างมาก
ถ้าเจ้าไม่ขอให้พ่อนำดอกกุหลาบมาให้ ก็คงไม่เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นกับเราหรอก ถ้าข้าเจอพ่อก่อนล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ฮะ ข้าต้องมอบตัวให้อสุรกายนั่นเหรอ โอ๊ย ตายตาย พ่อคะ ลูกขอโทษจริงๆค่ะ ลูกจะทำทุกวิถีทางไม่ให้พ่อต้องโดนจองจำ
ชายหนุ่มพาโฉมงามออกเดินทางไปยังปราสาทของอสุรกาย พวกเขาเดินเข้าไปในห้องทานอาหาร ณ ตอนนั้นเองมีเสียงคำรามดังขึ้นอีก และอสูรก็เดินเข้ามาในห้องโถง โฉมงามหวาดกลัวมาก แต่อสูรกลับพูดจาอย่างอ่อนโยนกับเธอ
พ่อเจ้าจะต้องออกจากปราสาทไปสักพัก และเจ้าสมัครใจจะอยู่ที่นี่ต่อไปหรือไม่
ได้ ข้าสมัครใจที่จะอยู่ที่นี่
โฉมงามโอบกอดพ่อ จากนั้นเธอก็เริ่มเดินทางเข้าไปในปราสาท และเห็นประตูที่ประดับตกแต่งด้วยกุหลาบ ด้วยความสงสัย เธอจึงเดินเข้าไป ด้านหนึ่งมีเปียโนหลังหนึ่ง อีกด้านมีชิงช้า ชั้นหนังสือขนาดมหึมาเต็มไปด้วยหนังสือหลายพันเล่ม ห้องนี้เหมือนกับที่เธอวาดฝันเอาไว้เลย เธอเห็นกระดาษโน้ตเล็กๆบนโต๊ะ
ราชินีของข้า ข้าอยากเห็นเจ้ามีความสุขเสมอ ความปรารถนาของเจ้าคือความต้องการของข้า
โฉมงามคิดว่าเธออยากพบพ่ออีกสักครั้ง จากนั้นเธอจึงเดินลงไปยังห้องโถงสำหรับอาหารมื้อเย็น หลังจากนั้นสักพักอสุรกายน่าเกลียดน่ากลัวก็เดินเข้ามาที่ห้องโถง
ราชินีของข้า ข้าขอร่วมทานอาหารเย็นกับท่านด้วยได้หรือไม่
ท่านเป็นเจ้าของปราสาทนี้จะมาถามข้าเพื่อเหตุใดกัน
ไม่ ท่านสิคือเจ้าของที่แห่งนี้โฉมงามถ้าท่านต้องการข้าจะไปให้พ้นเดี๋ยวนี้ยังไงเสียท่านก็คงรังเกียจรูปลักษณ์ของข้าจริงหรือไม่
โฉมงามรู้สึกประหลาดใจกับคำตอบของอสูรมาก และไม่รู้ว่าควรพูดอย่างไรดี
ข้าปรารถนาให้เราแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ไม่ ข้าไม่อยากแต่งงานกับท่าน
อสูรจึงเดินจากห้องโถงไป อย่างไรก็ตามเขาตระเตรียมมื้ออาหารล้ำเลิศไว้ให้โฉมงามทุกเย็น และอ่อนโยนต่อเธอมาก เมื่อวันเวลาผ่านไปรู้ตัวอีกทีโฉมงามก็คุ้นเคยกับอสูรน่าเกลียดน่ากลัวผู้นี้แล้วและใช้เวลาร่วมกับเขาอย่างเพลิดเพลินยิ่งไปกว่านั้นเธอไม่รู้สึกหวาดกลัวเขาอีกต่อไป วันหนึ่งโฉมงามบอกกับอสูรว่าเธออยากไปหาพ่อเพราะเธอคิดถึงพ่อมาก
ได้สิตามใจเจ้าเลยแต่สัญญานะว่าเจ้าจะกลับมา
ข้าสัญญาว่าจะกลับมาภายใน3 วัน
ถ้าเช่นนั้นก็สวมแหวนวงนี้ไว้เถิดทันทีที่เจ้าถอดแหวนวงนี้ออกเจ้าจะกลับมาอยู่ในปราสาทนี้อีกครั้ง
โฉมงามสวมแหวนและไปเยี่ยมพ่อ พ่อดีใจเป็นอย่างมากที่เห็นโฉมงามแต่พี่สาวทั้งสองกลับอิจฉาเธอเป็นอย่างมาก
แหวนน่าเกลียดชะมัด คิดว่าใส่แล้วดูดีนักหรือไงฮะ
3 วันผ่านไปอย่างรวดเร็ว โฉมงามยังคงอยู่ที่บ้านเป็นวันที่4เพราะเธอใช้เวลาร่วมกับพ่ออย่างสนุกสนานอย่างไรก็ตามคืนนั้นเธอฝันร้ายเหลือเกิน ในความฝันเธอเห็นอสูรยืนอย่างกระวนกระวายและเศร้าสร้อยอยู่ในสวนทันทีที่เธอตื่นขึ้นมาเธอก็รู้ตัวว่าเธอคิดถึงเขาโฉมงามจึงรีบถอดแหวนออก ทันใดนั้นเธอกลับมาปรากฏตัวในห้องของเธอที่ปราสาท เธอรีบวิ่งลงไปยังสวน อสูรกำลังนอนแผ่อย่างไร้กำลังด้วยความเศร้าอยู่ที่พื้นเหมือนที่เธอเห็นในความฝันไม่มีผิดเธอรีบเข้าไปข้างเขาและกอดเขาไว้
ตื่นสิตื่นเร็วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าข้าจะไม่ให้อภัยตัวเองเลย
อสูรลืมตาขึ้นสักครู่หนึ่ง
โฉมงาม ข้านึกว่าเจ้าจะไม่กลับมาแล้วเสียอีก ข้าปวดใจจนล้มป่วยหมดแรง
ข้าเพิ่งรู้ตัวว่าคิดถึงเจ้าตอนไม่อยู่และข้ากลับมาหาเจ้าด้วยความสมัครใจเพราะข้า รักเจ้าข้าอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกับเจ้าในปราสาทแห่งนี้ณตอนนั้นเองทุกแห่งหนถูกปกคลุมไปด้วยแสงวิบวับ เธอมองไปรอบๆและก็ต้องประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเธอหันไปมองหน้าอสูรอีกครั้งเธอกลับเห็นเจ้าชายรูปงามอยู่ตรงนั้นแทน ฮะ ท่านเป็นใคร อสูรไปไหนแล้ว
อสูรก็คือข้าเองโฉมงาม ข้าถูกสาปด้วยคาถาชั่วร้าย ถ้าเจ้าไม่รักข้า ข้าก็คงอยู่ในรูปอสูรกายน่าเกลียดไปชั่วชีวิต
เดิมทีแค่มีเพียงอสูรโฉมงามก็มีความสุขแล้ว แต่หัวใจอันดีงามของเธอยังช่วยเหลือเขาไว้อีกด้วยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเจ้าชายรูปงามและโฉมงามก็อาศัยอยู่ด้วยกันในปราสาทหลังนี้ยังมีความสุขไปตลอดกาล 3 เจ้าหญิงเริงระบำในดินแดนอันไกลแสนไกลมีพี่น้องสามสาวแสนสวย พ่อของพวกเธอเป็นพระราชาพระองค์จัดงานเต้นรำอยู่เสมอเพราะพระธิดาทั้งสามชอบการเต้นรำมาก แต่ถึงแม้ว่าองค์หญิงจะเต้นรำได้เก่งมากองค์หญิงเล็กเต้นรำได้ไม่เก่งเท่าพี่ๆ เวลาเต้นน่ะเต้นให้มันสง่างามกว่านี้หน่อยนะมียา องค์หญิงเล็กไม่สามารถเต้นรำอย่างสง่างามได้ถึงแม้ว่าเธอจะพยายามทำอย่างนั้นก็ตามแม้แต่แขกที่มาร่วมงานก็พากันมองเธอเต้นรำประหลาดๆและล้อเลียนเธอในหมู่ของพวกเขา เต้นรำอะไรไม่เข้าท่าเลย ฉันจะไม่เต้นรำอีกแล้ว มียาอารมณ์เสียมากเธอรีบออกไปจากห้องจัดงานเลี้ยงทันทีและขังตัวเองไว้ในกระท่อมที่อยู่ในป่าลึก ในขณะที่เฝ้ามองดวงดาวบนท้องฟ้าและคิดว่าจะเต้นรำให้ดีได้อย่างไร เธอก็สังเกตเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านบ้านไปชายหนุ่มกำลังเต้นรำอย่างงดงามและสง่างามภายใต้แสงจันทร์มียารู้สึกชื่นชมเขามากและเดินออกไปข้างนอกณตอนนั้นเองมียาร้องตะโกนออกมากระทันหันเพราะมีกระรอกวิ่งผ่านเท้าเธอไปอย่างรวดเร็ว ตัวอะไรนะ ชายหนุ่มหยุดเต้น และดวงตาของพวกเขาหันมาสบกันพอดี
เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณผู้หญิง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะสงสัยจะกลัวกระรอกนะคะ
ตรงนี้เป็นเขตธรรมชาติครับโปรดอย่ากลัวไปเลย
มียาอดใจไม่ได้จึงถามชายผู้นั้นไปว่าเขาเต้นรำเก่งขนาดนี้ได้ยังไงชายหนุ่มจึงให้เธอดูรองเท้าที่ตนใส่อยู่
ผมเป็นช่างทำรองเท้าผมใช้วัสดุล้ำเลิศทำรองเท้าเต้นรำวิเศษ ผมถึงสามารถเต้นรำได้อย่างอิสระในป่าได้ทุกคืนเลย
โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันต้องการช่างทำรองเท้าอย่างคุณ
ช่างทำรองเท้าหยิบรองเท้าวิเศษ3คู่ขึ้นมาจากกระเป๋าและวางไว้หน้ามียา
หลับตาลงอธิษฐานแล้วเลือกรองเท้าวิเศษคู่หนึ่งในนี้สำหรับโชคของคุณ แต่อย่าลืมนะว่ารองเท้าทุกคู่มีกฎสำคัญอยู่ข้อหนึ่งหากคุณไม่ปฏิบัติตามกฎแล้วก็รองเท้าจะสามารถร่ายเวทมนต์อะไรใส่คุณก็ได้นะ
มียาหลับตาลงแน่นทันทีในขณะเดียวกันช่างทำรองเท้าก็สลับรองเท้าไปมาเพื่อให้โชคชะตาตัดสิน ว่ามียาจะเลือกรองเท้าคู่ไหน
ตอนนี้ก็เลือกรองเท้าได้แล้ว
ได้โปรดให้ฉันได้เป็นสาวน้อยที่เต้นรำได้สง่างามที่สุดในงานด้วยเถอะ
มียาชี้นิ้วไปยังรองเท้าสีแดงเข้มและลืมตาขึ้น
รับมันไปสิมันเป็นของคุณแล้วนะแต่อย่าลืมล่ะว่าคุณควรใส่รองเท้าคู่นี้ก็ต่อเมื่อคุณเห็นพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น มิฉะนั้นแล้ว คุณจะไม่สามารถถอดรองเท้าวิเศษนี้ออกได้อีกเลย นั่นคือกฎ
มียารับรองเท้าไปด้วยความกระตือรือร้นและกลับไปยังวัง องค์หญิงทั้งสองประหลาดใจมากที่เห็นน้องมียาดูตื่นเต้นและมีความสุขเหลือเกิน
มียาเธอจะรีบไปไหนน่ะ ถืออะไรไว้ในมือน่ะ อะไรนะคะอ๋อเปล่านี่ <laughs>
ทุกคนมารวมตัวกันในห้องโถงสำหรับคืนงานเต้นรำอีกครั้ง พี่สาวทั้งสองของมียาเริ่มเต้นรำอย่างสง่างามในชุดอันงดงามตามเคย องค์หญิงน้อยมียาสวมรองเท้าวิเศษที่ได้มาจากช่างทำรองเท้าและเริ่มเต้นรำในห้องโถง เธอเต้นรำได้งดงามมากเหลือเกินเธอเต้นตามจังหวะเพลงได้อย่างนุ่มนวลจนพี่สาวทั้งสองและแขกเรือต่างต้องทึ่ง
โอ้ว้าวเยี่ยมมาก
เธอเต้นรำได้สวยจริงๆโอ้โหงามเหลือ
สวยจริงงดงาม
งดงามจริงๆ
เกิน
งามงามมาก
สง่างามเหลือเกิน
มียาเต้นรำอย่างสง่างามแต่เธอลืมกฎที่ช่างทำรองเท้าบอกไว้ เนื่องจากคืนนั้นไม่มีพระจันทร์เต็มดวงปรากฏบนท้องฟ้าในขณะที่มียากำลังเต้นรำอยู่นั้นเธอก็ค่อยๆหายตัวไปเรื่อยๆเหลือเพียงแต่รองเท้าเต้นรำพิเศษของเธอณตอนนั้นทุกคนที่อยู่ในห้องโถงต่างพากันกรีดร้องด้วยความกลัวและวิ่งหนีไป
ไม่เห็นไหมนะ
ไม่นะ เมีย ไม่นะ โอ้ เมียหายตัวไปแล้วอะ มียาลืมตาขึ้นในขณะที่ทุกคนกำลังกรีดร้องแต่เธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่ยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ในห้องนั่งเล่นเธอเห็นเพียงแต่รองเท้าวิเศษที่สวมอยู่แต่ไม่เห็นตัวเอง ฮะ นี่ฉันล่องหนนี่นา ฉันไม่ได้ปฏิบัติตามกฎของรองเท้ามันติดเท้าฉันแล้ว <laughs> ฉันต้องไปหาช่างทำรองเท้า ไม่มีใครได้ยินเสียงของมียาเลยอันที่จริงทุกคนกำลังรีบออกจากวังไปอย่างตื่นตระหนกเพราะว่ารองเท้าสีแดงคู่นั้นวิ่งพล่านไปมาซ้ายขวาในห้องโถง มียารีบวิ่งออกไปนอกห้องทันที องค์หญิงทั้งสองตามเธอไป องค์หญิงทั้งสามเดินเข้าไปในป่าตอนกลางดึก เมื่อพวกเขามาหยุดอยู่ใกล้กระท่อมพวกเขาก็เห็นช่างทำรองเท้าหนุ่ม ชายผู้นี้ เต้นรำได้เก่งเสียจริง รองเท้าของเขาเหมือนของมียาเลยแถมถุงของเขายังเต็มไปด้วยรองเท้าอีก พี่สาวของมียาขอให้ช่างทำรองเท้าช่วยอย่างไรก็ตามช่างทำรองเท้าบอกว่าเธอต้องรอจนถึงวันพระจันทร์เต็มดวงครั้งต่อไปคาถาจึงจะคลายได้มียาอารมณ์เสียมากและเริ่มเคาะเท้าอย่างไม่หยุดหย่อน
มีวิธีแก้ไขอีกอย่างแต่ถ้าหากเราทำอย่างนั้นเวทมนต์ที่ใส่ในรองเท้าของเธอจะสูญหายไปและกลับกลายเป็นรองเท้าธรรมดาถ้าตกลงแล้วก็ให้กระทบเท้าเข้าหากัน3 ครั้ง
มียาคิดว่ายอมเสียรองเท้าไปย่อมดีกว่าการมีสภาพล่องหนเธอกระทบเท้าเข้าหากัน3 ครั้ง ช่างทำรองเท้าอยู่ข้างหน้ามียาอยู่ข้างหลังพวกเขาไปที่ก้นบ่อน้ำที่ห่างออกไปไม่ไกลนัก ช่างทำรองเท้ากระโดดลงไปยังก้นบ่อน้ำ เมื่อเห็นดังนี้องค์หญิงทั้งสองก็ประหลาดใจเป็นอย่างมากหลังจากนั้นสักพักช่างทำรองเท้าก็ออกมาจากบ่อน้ำพร้อมถังที่ใส่ของจนเต็มในมือ
ฉันจะโปรยผงจันทร์เต็มดวงบนเท้าเธอเพื่อคลายคาถา
คาถาคลายทันทีเมื่อช่างทำรองเท้าโปรยผงจันทร์เต็มดวงบนรองเท้าวิเศษ และมียาก็ปรากฏตัวขึ้น พี่ๆทั้งสองโผเข้ากอดเธอ มียาเธอไม่ต้องใช้คาถาหรือเวทมนต์ใดๆให้เต้นได้อย่างสง่างามหรอก
เพราะว่าทุกคนควรเต้นรำในแบบที่ทำให้ตัวเองมีความสุข
นั่นสิใช่แล้วพี่ๆพูดถูกขอบคุณนะคะคุณช่างทำรองเท้า ขอบคุณมากๆเลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาองค์หญิงน้อยมียาก็เต้นรำในแบบของเธออย่างที่เธอต้องการเสมอ ในดินแดนอันไกลแสนไกล มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งอาศัยอยู่กลางทะเลทราย เขากินแต่ดินสดใหม่ พืชพันธุ์เขียวชอุ่มที่เพิ่งโตเต็มที่และเมล็ดพันธุ์ต่างๆเท่านั้น ห่างออกไปจากทะเลทรายแห่งนี้เล็กน้อย มีอาณาจักรแห่งหนึ่งที่สัตว์ประหลาดตัวนี้ยังไม่ทันได้ค้นพบ จึงยังไม่ได้กินดินของอาณาจักร ราชาและราชินีของอาณาจักรแห่งนี้ไม่มีลูก และด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงรู้สึกเศร้าใจมาก คืนหนึ่ง ราชินีนอนไม่หลับ จึงแอบออกไปนอกวัง นางออกไปเดินอยู่แถวทะเลทราย ถึงแม้ว่าเจ้าสัตว์ประหลาดจะสังเกตเห็นราชินี เขาก็ไม่ได้เข้าไปใกล้นางหรือทำร้ายนางเลย เพราะสิ่งเดียวที่เขาต้องการคือการกินพืชและดินสดใหม่ทั้งหมดในโลกนี้ ณ ตอนนั้นเองมีดาวตกพาดผ่านฟ้าไป ทิ้งรอยทางสีเขียวไว้ เมื่อเห็นดาวตก ราชินีก็เริ่มอธิษฐานทันที ข้าพเจ้าปรารถนาอยากมีบุตรสาว จะได้กอดและเลี้ยงลูกด้วยความรัก ณ ตอนนั้นเอง นางฟ้าแห่งดวงดาวก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าราชินี ฮะ ท่านคือนางฟ้านี่นา ข้าไม่อยากเชื่อเลย ข้าฝันไปหรือเปล่า ใช่แล้วราชินีที่รัก ข้าได้ยินคำอธิษฐานของท่านจึงมาปรากฏตัวต่อหน้าท่านอย่างไรล่ะ หากอยากมีบุตรจงเดินเร่ร่อนผ่านทะเลทรายแห่งนี้เป็นเวลา7 วัน 7 คืน เวทมนต์แห่งดวงดาวย่อมสร้างความประหลาดใจให้ท่าน ราชินีเดินเร่ร่อนผ่านทะเลทรายเป็นเวลา7 วัน 7 คืนจริงๆ และคอยฟังนางฟ้าแห่งดวงดาว ทว่าราชาเข้าใจว่าที่ราชินีไม่กลับมายังวังเป็นเวลาหลายวัน เป็นเพราะว่านางหลงทาง เขารู้สึกสิ้นหวังมาก เมื่อใกล้หมดวันที่7 ขณะที่ราชินีกำลังหมดแรงกายแรงใจ นางก็ได้ยินเสียงร้องไห้ ราชินีเดินไปตามทิศทางของต้นเสียง นางพบเด็กทารกตัวน้อยร้องไห้จ้าอยู่บนทราย นางรีบโอบกอดเด็กทารกไว้และกลับไปยังวังทันที ราชาดีใจมากเมื่อได้เห็นราชินีกลับมาอย่างปลอดภัย และเด็กทารกน่ารักน่าชังคนนี้ก็ทำให้เขามีความสุขยิ่งขึ้นไปอีก ทั้งสองตั้งชื่อให้เด็กทารกผู้นี้ว่าเจ้าหญิงโลก หลายปีผ่านไป เจ้าหญิงโลกก็เติบโตขึ้นเป็นสาวน้อยผู้งดงาม สิ่งที่เธอชอบเสมอมาตั้งแต่ยังเล็กก็คือการเล่นกับทราย ถ้าเธอวาดรูปผีเสื้อลงบนทราย ผีเสื้อตัวนั้นก็จะมีชีวิตขึ้นมาและออกโบยบินไปรอบๆตัวเธอ หรือถ้าเธอวาดรูปดอกไม้ ดอกไม้นั้นก็จะตื่นขึ้นและส่งกลิ่นหอมอบอวลฟุ้งไปทั่ว ผู้เดียวที่รู้ว่าเจ้าหญิงโลกมีพลังเวทมนต์ก็คือพ่อของเธอ ราชานั่นเอง แต่เขาไม่บอกให้ใครรู้เกี่ยวกับพลังของเธอ เพราะเขาไม่ต้องการให้เกิดอันตรายใดๆขึ้นกับลูก วันหนึ่ง ผู้คนกำลังเพาะปลูกพืชครั้งใหม่ กลิ่นฉุนก็ลอยไปเตะจมูกสัตว์ประหลาดเขาให้ เขารู้ได้ทันทีว่า นี่คือกลิ่นของดินใหม่นั่นเอง เมื่อเขาคิดถึงต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์ที่จะได้กิน เขาก็อดใจไม่ไหวและรีบออกเดินทางไปตามกลิ่นนั้นทันที ขณะเดียวกันผู้คนในอาณาจักรก็เริ่มรู้สึกได้ว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้น เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แผ่นดินไหวเหรอ
นี่มันไม่ใช่แล้วล่ะ
เมื่อสังเกตเห็นแผ่นดินสั่นไหว ราชาและราชินีก็รีบวิ่งออกไปดูที่ระเบียง และในระยะไกลก็มองเห็นสัตว์ประหลาดทะเลทรายที่อยู่ใต้ดินกำลังเคลื่อนที่มายังอาณาจักร
โอ้ไม่นะข้าคิดว่ามันเป็นเพียงตำนานซะอีก
โอ้แย่ที่สุด ตำนานกลับกลายเป็นเรื่องจริง ราชารีบสั่งการให้ทหารออกไปหยุดสัตว์ประหลาดทะเลทราย เหล่าทหารไปซ่อนตัวอยู่บริเวณประตูของอาณาจักร แต่สัตว์ประหลาดทะเลทรายนั้นตัวใหญ่และน่าหวาดกลัวมาก จนทหารหลายนายคิดว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะมันได้แน่ เมื่อสัตว์ประหลาดเข้ามาใกล้อาณาจักร เขาก็จับทหารขึ้นทีละคนและโยนออกไปยังทะเลทราย
ไม่ ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ทหารของข้าแผ่นดินของเรา
เมื่อเห็นดังนี้ชาวบ้านที่กำลังหว่านเมล็ดอยู่บนดินก็หยุดและออกวิ่งพล่านเพื่อเอาชีวิตรอด สัตว์ประหลาดยังคงกินต้นกล้าและพืชพันธุ์สดใหม่ทุกอย่างที่เห็นต่อไป ชาวบ้านไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไง ราชาผู้ทั้งรู้สึกเศร้าและโกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้นจึงออกมาจากวัง และเจ้าหญิงโลกก็ตามออกมาด้วย
เจ้าหญิงน้อยลูกรักของพ่ออยู่ในวังกับแม่เถอะนะพ่อไม่อยากให้มันมาทำร้ายลูก
พ่อคะ พ่อก็รู้ว่าลูกเอาชนะมันได้ ลูกสามารถช่วยอาณาจักรและดินแดนแห่งนี้ไว้ได้
ราชาไม่อยากให้เจ้าหญิงโลกซึ่งเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดทะเลทราย เขาจึงทิ้งลูกไว้ข้างหลัง กำดาบไว้ในมือแน่น และออกวิ่งเข้าไปหาสัตว์ประหลาดที่กำลังกัดกินดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ เขาพยายามหยุดมันแต่กลับทำไม่สำเร็จ ตอนที่สัตว์ประหลาดทะเลทรายกำลังจะจับราชาและโยนเขาไปยังทะเลทราย เจ้าหญิงโลกก็อดทนไม่ไหวอีกต่อไป แล้ววาดโล่บนทราย โล่นั้นถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยเวทมนต์ให้กลายเป็นของจริง และเจ้าหญิงก็ใช้โล่นั้นป้องกันตัวเอง แล้ววิ่งเข้าใส่สัตว์ประหลาดทะเลทราย สัตว์ประหลาดทะเลทรายขว้างทรายใส่เธอ แต่เขาก็หยุดเจ้าหญิงไว้ไม่ได้ ทันใดนั่นเอง เจ้าหญิงโลกก้มตัวลงไปและวาดรูปถังขนาดใหญ่บนทราย ถังนี้กลายเป็นถังของจริงด้วยพลังเวทมนต์ของเธอ เจ้าหญิงโลกยกถังนี้ขึ้น และโยนใส่สัตว์ประหลาด ถังถูกโยนไปครอบหัวของสัตว์ประหลาดไว้และติดอยู่อย่างนั้น ดังนั้นเจ้าสัตว์ประหลาดทะเลทรายจึงมองอะไรไม่เห็นเลย และไม่สามารถกินอะไรต่อไปได้ ณ ตอนนั้นเองเจ้าหญิงโลกรวบรวมสมาธิและวาดรูปพายุทอร์นาโดเพื่อขับไล่สัตว์ประหลาดทะเลทรายออกไปจากอาณาจักร พายุทอร์นาโดลูกใหญ่และแข็งแกร่งมาก จนมันห่อหุ้มสัตว์ประหลาดไว้ได้ทั้งตัวทันที และหอบเขาออกไปนอกอาณาจักร ผู้คนที่เฝ้ามองสถานการณ์อยู่ทั้งอึ้งและดีใจเป็นอย่างมาก เจ้าหญิงโลกหมดแรงจากการใช้พลังเวทมนต์ ราชารีบวิ่งเข้าไปกอดเธอทันที
ลูกช่วยชีวิตของพวกเรา แผ่นดินและอาณาจักรของเรา
ขอเจ้าหญิงทรงพระเจริญ
ขอเจ้าหญิงทรงพระเจริญ
ขอเจ้าหญิงทรงพระเจริญ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เจ้าหญิงโลกก็เป็นผู้ปกป้องดินแดนทั้งหลายของอาณาจักรอย่างกล้าหาญต่อไป เพราะหากไม่มีดินแล้วก็ไม่อาจมีชีวิตได้ และเจ้าหญิงโลกก็รู้เรื่องนี้ดีที่สุด